วันหนึ่งสาวน้อยนามว่าบาดูกำลังออกตามหาวิธีการรักษาพ่อที่แก่ชราและเจ็บป่วยของเธอเธอเดินไปตามทางในป่าและคอยเก็บผลไม้ต่างๆจากต้นมุ่งมั่นที่จะค้นหาพืชที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพให้พบ
ฮึมอันนี้คือใบไวโอเลตบางทีอาจจะช่วยให้พ่ออาการดีขึ้นได้
ในขณะที่บาดูกำลังเดินอยู่ท่ามกลางเหล่าต้นไม้และพืชพันธุ์และคอยเก็บผลไม้และใบต่างๆไว้ในย่ามเธอก็เห็นหญิงชราผู้หนึ่งเดินอย่างเชื่องช้าอยู่หน้าเธอบาดูรู้สึกอยากเข้าไปช่วยเหลือนางในทันที
สวัสดีค่ะให้หนูช่วยไหมคะ
หญิงชราชายตามองบาดูจากใต้เสื้อคลุม
ขอบคุณนะหนูน้อยไม้เท้ายายหักระหว่างทางนะยายเลยเดินช้าๆจะได้ไม่ล้ม
บาดูมองไปรอบๆและเดินไปยังบริเวณที่มีหินมากมายด้านหลังนาง เธอยังไม่ทันเดินไปรอบผาเลยแต่เธอก็เจอกิ่งไม้กิ่งหนึ่งที่แข็งแรงและมั่นคง เธอจึงเหลากิ่งไม้นี้กับปลายแหลมของหินจนกิ่งไม้นั้นกลายเป็นไม้เท้า จากนั้นเธอจึงยื่นให้หญิงชรา
นี่ค่ะยายใช้ไม้นี้เดินไปนะคะจะได้ปลอดภัยขึ้น
ยายซึ้งใจเหลือเกินที่หนูตั้งใจทำให้ยายขอบคุณนะแต่ทำไมถึงทำขนาดนี้ให้คนที่ไม่รู้จักล่ะ
พ่อของหนูก็ป่วยหนักเหมือนกันค่ะเพราะฉะนั้นไม่ว่าใครที่ชราหรือป่วยสมควรได้รับการช่วยเหลือทั้งนั้นค่ะ
หญิงชรารู้สึกประทับใจกับคำพูดของบาดูมากเธอจึงให้สาวน้อยดูกล่องวิเศษขนาดเล็กที่เธอถืออยู่ในมือ แต่ทันใดนั่นเองพ่อค้าผู้ร่ำรวยก็ผ่านมาเห็นพวกเขาพอดี พ่อค้าจึงไปซ่อนอยู่หลังต้นไม้และแอบฟังหญิงชรากับสาวน้อยคุยกัน
รับกล่องวิเศษน้อยๆนี่ไปเถอะนะ แล้วเอาไปให้พ่อนะหนูจะพบตัวยาที่รักษาพ่อหนูได้แน่นอน
ขอบคุณนะคะแต่ว่ายายก็ต้องใช้มันเหมือนกัน
หนูให้สิ่งที่ยายจำเป็นต้องใช้จริงๆแล้วซึ่งก็คือไม้เท้าเอาละรับกล่องวิเศษนี่ไปซะและจงแบ่งสิ่งของด้านในกับผู้ที่จำเป็นต้องใช้เท่านั้น อย่าลืมล่ะ มิฉะนั้นกล่องวิเศษจะไร้ประโยชน์
ฮะกล่องวิเศษงั้นเหรอถ้าฉันเอากล่องวิเศษนี่ไปขายแล้วก็ต้องรวยไม่รู้เรื่องแน่เลย <laughs>
สาวน้อยบาดูรับกล่องของหญิงชรามา เมื่อเธอเปิดกล่องขึ้นเธอเห็นน้ำขนมปังและลูกวอลนัทหนึ่งกำมือในขณะที่หญิงชราค่อยๆเดินหายลับไปจากสายตาบาดูจึงเดินทางกลับบ้าน ระหว่างทางเธอพบกับพ่อค้าจอมเจ้าเล่ห์ที่แอบฟังเธอก่อนหน้านี้ พ่อค้าบอกกับเธอว่าเขาต้องการซื้อกล่องที่บาดูถืออยู่ในมือ
ฉันจะจ่ายเงินให้เธอเยอะมากเลยนะเยอะขนาดนี้เนี่ยเธอสามารถเอาไปทำอะไรก็ได้สบายๆเลย
ไม่ล่ะหนูจะแบ่งปันกล่องนี้ให้กับคนที่จำเป็นจริงๆเท่านั้น ลาก่อนค่ะ
บาดูมุ่งหน้ากลับบ้าน หลังจากนั้นไม่นานแพะผู้หิวโหยก็ปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าเธอ แพะตัวนี้ผอมแห้งมากจนบาดูให้ขนมปังที่อยู่ในกล่องกับเขาไป
เอานี่แพะผู้น่ารักกล่องนี้วิเศษจริงๆด้วยสิ่งของในนี้มีจำนวนไม่จำกัดเลยกินให้อิ่มเลยนะ
เจ้าแพะกินขนมปังด้วยความหิวโหย สาวน้อยมุ่งหน้ากลับบ้านต่อไป คราวนี้เธอพบกับต้นโกโก้ที่เหี่ยวแห้งอยู่ข้างหน้า
โธ่ใครปล่อยให้เธอขาดน้ำขนาดนี้เนี่ย เธอมีผลโกโก้สวยงามจังเลยเจ้าต้นโกโก้เอาไปทำช็อกโกแลตแสนอร่อยได้
กิ่งไม้ทั้งหลายของต้นโกโก้นี้ผอมลีบมากจนบาดูทนไม่ไหว เธอรดน้ำที่รากต้นไม้ด้วยน้ำจากในกล่องต้นไม้ดูดซึมซับน้ำทันที
อีกไม่นานเธอจะออกผลโกโก้เต็มกิ่งเลยล่ะ <laughs>
บาดูออกเดินทางต่อ แต่หลังจากนั้นเธอก็อยากหยุดพักเพราะเธอเหนื่อยล้ามากแล้วณตอนนั้นเองพ่อค้าเจ้าเล่ห์คนเดิมก็ปรากฏตัวต่อหน้าบาดูอีกครั้งแต่คราวนี้เขาปลอมตัวมา
สวัสดีครับผมเป็นองครักษ์ในวัง ถ้าเหนื่อยแล้วล่ะก็ผมขี่ม้าไปส่งให้ถึงที่หมายได้นะ
เอ่อถ้าอย่างนั้นก็เยี่ยมเลยค่ะคุณองครักษ์หนูค่อนข้างเหนื่อยแล้วแล้วก็หิวด้วย
<laughs> ขึ้นมาเลยครับ แต่พอไปถึงที่แล้วต้องให้กล่องเล็กๆนั่นกับผมเป็นค่าตอบแทนเล็กๆน้อยๆนะครับ
อะไรนะคุณไม่ใช่องครักษ์คุณคือพ่อค้าคนนั้นนี่นาไม่ล่ะไม่มีทาง ลาก่อนค่ะ
บาดูจึงออกเดินทางต่อไปโดยก้าวให้เร็วขึ้น เธออยากจะกินลูกวอลนัทกำมือนั้นในกล่องเพราะว่าเธอหิว แต่แล้วเธอก็พบกับครอบครัวกระรอกแต่ละตัวดูหิวโซกันเหลือเกิน
เออฉันยังพอทนหิวได้แต่พวกเขาไม่สามารถอดอาหารต่อไปได้แล้วในป่า ยังไงซะนี่ก็เป็นกล่องวิเศษเดี๋ยวค่อยกินวอลนัทที่หลังก็ได้
บาดูให้วอลนัทในกล่องกับครอบครัวกระรอก ในที่สุดสาวน้อยก็มาถึงบ้านจนได้ด้วยความยากลำบาก เธอไปหาพ่อที่ป่วยชราของเธอและเอากล่องวิเศษให้เขาดู
พ่อคะ หนูพบหญิงชราผู้ชาญฉลาดระหว่างทาง ยายเขาให้กล่องนี้กับหนูมาค่ะ มันมีอาหารที่ดีต่อสุขภาพพ่อมากเลย
บาดูเปิดกล่องขึ้นแต่แล้วเธอเห็นอะไรนะเหรอ กล่องนั้นว่างเปล่า
แต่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 ว่านี่เป็นกล่องวิเศษไม่ใช่เหรอ ทำไมว่างเปล่าแล้วล่ะ <laughs> แต่ฉันแบ่งของให้คนที่จำเป็นจริงๆนี่นะ
บาดูเสียใจเป็นอย่างมากที่เธอไม่สามารถช่วยพ่อได้ แต่ณตอนนั้นเอง มีเสียงเคาะประตูดังขึ้นพอบาดูไปเปิดประตูเธอก็พบหญิงชราแพะและเหล่ากระรอก
แต่ แต่พวกคุณ
สวัสดีสาวน้อย อย่างที่ยายบอกไป หนูแบ่งกล่องวิเศษให้กับผู้ที่ต้องการจริงๆ เอานี่ จงใช้ประโยชน์จากนมแพะ ผลจากโกโก้ และเฮเซลนัทที่เหล่ากระรอกนำมาให้เถิด
บาดูรับโกโก้นมแพะและเฮเซลนัทของเหล่ากระรอกมาจากตะกร้าของหญิงชรา และเตรียมเครื่องดื่มสุขภาพให้พ่อดื่ม เมื่อพ่อดื่มเครื่องดื่มนี้เข้าไปเขาก็กลับมามีสุขภาพดีอีกครั้ง
ขอบคุณมากนะลูก ลูกช่างกล้าหาญและใจดีจริงๆเลย
บาดูมีความสุขมากที่พ่อหายจากอาการเจ็บป่วยเธอจึงตระหนักได้ว่าเธอไม่จำเป็นต้องใช้กล่องนั้นอีกแล้วเธอวางกล่องนั้นทิ้งไว้ข้างๆถังขยะ ทันทีที่พ่อค้าเจ้าเล่ห์เห็นกล่องนั้นเขาก็รีบกระโดดคว้าไว้ทันที
โอ้โห กล่องวิเศษ กล่องวิเศษ ทีนี้จะได้รวยกว่าเดิมอีกแล้วล่ะเรา
บาดูมองพ่อค้าเจ้าเล่ห์ผ่านหน้าต่างและหัวเราะ เพราะเธอรู้ว่าเวทมนต์ที่แท้จริงไม่ได้อยู่ในกล่องนั้นแต่อยู่ในใจที่มีความเมตตากรุณาของเราต่างหาก
Addis Ababa.